ผัดฉ่าปลาฉลามค่ะ
Clear River
วันนี้นะคะ เคจะผัดฉ่าปลาฉลามนะคะ ไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะปลาฉลามนะคะ ก็มีปลาฉลามค่ะ พริกแกงผัดฉ่านะคะ ซอสน้ำมันหอย ซอสฝาเขียว แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ ผงนัวหรือผงชูรส ขมิ้นขาว พริกชี้ฟ้าแดง ใบมะกรูดค่ะ ก่อนจะผัดฉ่าฉลามนะคะ ต้มน้ำเกลือค่ะ เดือดแล้วก็เอาฉลามลงค่ะ ลวกฉลามก่อนนะคะ ก่อนจะผัดฉ่าค่ะ เพื่อลดความคาวนะคะ พริกแกงผัดฉ่านะคะ ก็มีพริกค่ะ พริกชี้ฟ้าค่ะ ยี่สิบเม็ด เอ่อกระกระเทียมหนึ่งหัว ข่าหนึ่งหัว ใบมะกรูดห้าใบ แล้วก็เกลือครึ่งช้อนกาแฟ ต้นค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็โขลกนะคะ โขลกแบบหยาบๆค่ะ ผัดฉ่านะคะ ตั้งกระทะเลยนะคะ น้ำมันโอลีนค่ะ หนึ่งช้อนแกงใส่ลงไปเลย หนึ่งขีดปรุงเครื่องปรุงรสเลยนะคะ ด้วย ซอสฝาเขียวหนึ่งช้อนแกง ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนแกง น้ำมันหอยหนึ่งช้อนแกงค่ะ ผงนัวหรือผงชูรสค่ะ ครึ่งช้อนกาแฟใส่ไปเลยปลาฉลามค่ะ ครึ่งกิโล ลวกแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยก่อนค่ะ ชิมได้อืม อร่อย พอดี พริกชี้ฟ้าค่ะ สิบเม็ด ใบมะกรูด สิบใบ ขมิ้นขาวนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ขมิ้นขาวซอยนะคะ ห้าหัว ดับคาวค่ะ ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ ผัดฉ่าปลาฉลามนะคะ ข้าวสวยร้อนๆค่ะ นะคะ ผัดฉ่าปลาฉลามค่ะ เพื่อนๆลองไปทำกินกันดูนะคะ นี่ค่ะ ฉันจะชิมให้ดู ใส่ขมิ้นขาวแทนกระชายค่ะ หอมเหมือนกัน ดับคาว อืม หอมขมิ้นขาว หอมขึ้นจมูกเลยค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย